หมุนเลขท้ายสองตัวอ้าวว่ามันสองตัวสามตัวครั้งที่สองว้าว
เก้าศูนย์สี่
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าอ๋อแม่นาคน้อยไปเอาแล้วนะครับ
เจ็ดแปดเก้าหมุนหมุนรางวัลเลขท้ายสองตัวหมุนได้ไหวหมุนเป็นแขนสีเลย
ครับ
เก้าสี่
อืมเก้าสี่
โอเค เลยจบข่าวแค่นั้น
อืม ครับปู่
ได้แค่นั้นเฝ้าไปยึดไปจับแต่ว่าเก่าที่ต้องถึงนั่งมองนะ
อืม
ถามว่าที่เก่านั่งรู้ไหมเก้าสี่ไม่อยู่สี่เก้า
วันที่ยี่สิบสามนะครับ
เก้าสี่นะไปยึดไปจับรางวัลที่หนึ่งในพอเอาแต่ถ่ายก็ได้สามตัวอ้าวทำไมมันหลายรางวัลนะ
เก้าสี่ วันที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเหมือนกันนะเหมือนอีกแล้วหมุนไปหมุนมาข้างหน้าติดศูนย์สองข้างท้า
ข้างหน้าเจ็ดศูนย์สอง
ยสองศูนย์เจ็ดมันคือเป็นยังไงสองศูนย์เจ็ด
ข้างท้ายสองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ดว่าใช่
ถ่ายถ่าย
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเห็นไหม
อืม
นั่นแหละนั่นแหละคือพ่อว่านั่นแหละแต่ว่าอยู่ถ่ายมาคือมีสองศูนย์เจ็ด
ถ่ายสองศูนย์เจ็ด
อืม
หน้าเจ็ดศูนย์สอง
สองศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สอง
อืม
ได้ขายชักเราได้แต่เก้าสี่นะ
เลขท้ายสองตัวเก้าสี่
ออกแค่แน่นอนอืมอ๋อไปยึดไปจับเอาอีร่างแต่งเมามือโตเบ้าเด้ออืมได้อยู่อ่ะไม่โชคไม่ลาไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ
ออกแท้แน่นอน ครับ ครับ สาธุสาธุสาธุ
ได้ทุกคนทุกคนมือแรงอย่าลืมอย่าลืมแห่ส่งเงินให้พ่อเด็กขาดได้พ่อทวงนะ
ครับ เดี๋ยวมาเลี้ยงครับปู่
โอเค
ครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกนะครับ
ให้ท่านเห็นเลขเห็นเบอร์ได้จะเฝ้าตัดคลิปไปหลายเอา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 มาทายหน้ากันแล้วเออ
เอเอฟซี เอฟซี
แม่รู้
เออ
เอฟซีมาเลย
ข่าวไปนี่แม่
เอ
ฮะ
พูดถึงแล้วรางวัลที่สาม
ฟซีมาเลย
ฮู้ฮู้แล้ว
หาไป
คุณแม่หยิบตัวใดครับแม่
อัน
นี่หกศูนย์ห้า
แม่หยิบเก้าศูนย์หาเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์เนาะโอ้
เออ เออลงคลิป
ปู่ให้บ่แม่
<laughs> ลงคลิปน่ะ
แม่คือประกาศศูนย์เก้า
เว้าให้มันเข้าใจ
ครับ
อย่าฟ้าวตัดไปหมองอื่น
แต่แม่สุดละสองร้อย
คือปู่ว่านั่นแหละ
คือปู่ว่านั่นล่ะ
สุดละใบละร้อย
เฮาล่ะฟังเข้าใจแต่มหาเฮง <laughs> ได้ได้เบิ่งแต่อันมหาเฮงอะชัดอยู่
เสี่ยเอกเป็นเสียสินเลย ครับ
อันผู้นี้ก็ชัดอยู่หันหันหันบ่ชัดเท่ามหาเฮง
บ่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เอกมาทีหลังเนาะ
ครับผม
แม่มาทีหลังก็บ่ทันรู้จักว่าแม่ได้
ว้าวช็อต
หัวตะตรวจแล้วบ่
ได้ช็อตเด็ดอีก
<laughs>
ค่ะแม่
แล้วครับผม
ค่ะ เพิ่ง เพิ่งตรวจเสร็จแม่
ยังยังว่าปูแล้วว่าสิมีรางวัลให้อยู่
ตรวจแล้วเออตรวจแล้ว เฉพาะเราว่าคนอยู่หอได้
อืม
โอ้
นี่ค่ะ ห้าใบค่ะ
ครับ
เลขขายไงคะ เลขค่ายวันจำได้บ่
จำได้ค่ะหาหาอันไห้วันแต่มือแรก
อะ
ห้าใบนะครับผม
เออ
ปู่ไห้วันแต่มือแรกได้นี่หาสามเก้าอีนาง
เต็ม ๆนะครับ
แต่เออแต่มันบ่ตรง
กองกอยไปหาเอา
แม่นบ่ มันบ่ตรงหกตัว
ตรงตรงอันมีแต่ตรงท้ายสามโตวค่ะ
โอ้สวย
อืมเต็ม
ท้ายสามโตวตรงตรง
ๆเลยครับผม
นี่ล่ะค่ะ
เลย
เพราะว่าปู่ให้
อืม
ห้าใบ
ค่าค่ายแม่สมพร บอกแม่สมพรใส่ค่ายห้าร้อยสามสิบเก้าหรือห้าร้อยเก้าสิบสามแม่นบ่วันได้ยินนำกัน
อืม
จ้ะแต่แต่ว่าอันนี้ปู่ให้วันใส่ค่ายตั้งแต่ผู้เดียวแต่
เออ เออ แต่แรก แต่ของไอ้วันแต่แรก
จ้ะ
แต่ไอ้วันก็ไปซื้ออยู่ แต่มันบ่ตรงหก
ครับ
ค่ะแม่นค่ะได้แต่ท้าย
ตัวค่ะ นี่ล่ะ
อืม
<chuckles>
ผู้ลางคนก็ว่าปู่ให้หลายตัว มันก็มีหลายรางวัลเนาะค่ะเนาะ
ศูนย์ห้า
ครับ
อืมนั่นล่ะ
หกโอ้อาหกอันนี้พศห้า
ศูนย์ห้าหกอืม
จ้ะ
ก็มาตรวจพ้อว่าสิบ่ได้แล้ว เหลือสุดท้าย ให้ว่า ให้ว่าอยู่ในกระเป๋าว่าเถาะไป อัน อันอยู่ใน อันอยู่ในอันที่ ที่เราไปตรวจ แม่ตรวจหมดแล้ว บัดนี้เอ้า
อืม
อันนี้มันแม่นอันใหม่รึอันเก่าแม่เลยเอามาเบิ่งนี่ หามาเบิ่งวันที่นี่เดะ วัน
วัน
อืม
ที่สิบหกค่ะ
ที่สิบหก <chuckles>
ครับผม
นึกว่าเจะของซื้อใหม่ติ
<laughs> ว่าแม่นซื้อใหม่แม่มาค้นเอา
สิบหกธันวาเด้อครับเด้อ
อ่า สิบหก ธันวาค่ะทั้งห้าใบเลยค่ะ
ครับผมชัดแจ๋วเด้อครับนี่
ค่ะ
ทั้งห้าใบเนาะค่ะ
อืม
นี่แหละด้วย
ครับผม
รางวัลที่สามแม่นบ่คะแม่ครู
บุญ ค่ะ เป็นรางวัลที่สามใบละแปดหมื่นบาทค่ะ
รางวัลที่สามนะครับ ใบละแปดหมื่น
อืม
ครับ
ค่ะ
โอ้ยบ่ได้ถือง่ายๆเด้อค่ะชุดห้าใบนี่
ผม ถูกยากเด้อครับ
<chuckles> ค่ะ อันนี้ก็ญ้อนบุญบารมีปู่เพิ่นโปรดภายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ปกติแม่ครูก็บ่ บ่คาดบ่ฝันว่าสิได้ แต่ว่าผู้บ่ทันได้ก็อย่าฟ้าวท้อถอยและน้อยใจ แม่ครูคือกัน แม่ครูก็คิดว่าบ่ได้คือกัน แต่ว่าบท บทสรุปสุดท้ายปู่เพิ่นก็ให้คือเก่านะ เพิ่นก็บ่ถิ้มลูกถิ้มหลานดอกค่ะ เพิ่นก็ เพิ่นก็พิจารณาไปเรื่อยเรื่อยล่ะค่ะ ค่อยเป็นค่อยไป มันก็สิตามดวงของเราเนาะ
แม่นค่ะ
ตามดวงตามชินชะตาวาสนาเรานั่นล่ะ
คือเพิ่นว่านั่นล่ะ
ครับผม รอจักหน่อยนะครับ
ค่อยเป็นค่อยไป คือแม่ครูล่ะก็ค่อยเป็นค่อยไปจั่งซี้ล่ะค่ะ คือเห็นบางเที่ยบางทีแม่ครูก็บ่ถูก แม่ครูว่ามันบ่ถูกเลย ตอนแรกแรกก็ถูกแค่หน้ารึท้ายรึวัน เอาไปขึ้นเงินแล้ว
ถือหน้าค่ะ
หน้า เออ ได้ ได้เท่านั้น ได้น้อยน้อยบ่ได้ฮอดทุน บัดนี้ห่ามาตรวจเบิ่ง บัดนี้มันอยู่ในกระเป๋าเนาะ คันมันซ่อนอยู่ในกระเป๋าจั่งซี้แม่ครูว่าแม่น ว่าแม่นตรวจหมดแล้ว แม่นใบเก่ารึใบใหม่ มาเบิ่งวันที่มัน มันสามสิบ มันเป็นวันที่สิบหก แม่ครูเลยมาตรวจใหม่ ก็เลยพ้อเนาะค่ะ
นึกว่าซื้ออันอันใหม่ที่สามเก้า
อืม
อือฮึ
<laughs> ว่าแม่น
<chuckles>
อั่น อันนั้นได้อยู่ตั่วสามเก้าแม่แม่ว่า
อ้าวบ่แม่นปู่เลาสิบอกให้ซื้องวดนี้บ่แม่ครู
จั่งว่า ก็บ่รู้คือกัน นี่ล่ะ แม่ครูก็เลยหยิบจับไว้ บัดนี้หยิบจับไว้แม่ครูก็หยิบ อั่น ได้สี่เก้า ได้สี่เก้าชุดหนึ่งเนี่ยค่ะ
อืม ได้สี่เก้า
สี่เก้านี่เด้อ กับห้าศูนย์เนาะค่ะ
ครับ
สี่เก้าและห้าศูนย์ แม่ครูซื้อ
สี่เก้าและห้าศูนย์ นะครับเด้อ
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ไปจับไว้ไปครับผม ไปจับไว้เด้อครับเด้อ
ค่ะ บัดบัดห่าลาง
ครับผม
ลางเทื่อเนาะ ห่ามันฟลุกก็บ่แน่
ครับ
ชุดห้าใบ ชุดสี่ใบจั่งซี้ล่ะแม่ครูซื้อ
ครับ
แต่มันเป็นรางวัลที่สามค่ะ
อืม รางวัลที่สาม
รางวัลที่สามมันก็มีหลาย หลายรางวัล มี มีฮอดเจ็ดเก้านำ
คือจั่งยิ้มแล้วรวยอะเนาะรางวัลที่ห้าคันเอาไปชุดเป็นห้าใบก็สิหมานเด้อเนาะ
อืม เออ อันนี้มีสี่ใบกับห้าใบค่ะ
<chuckles> ครับผม
ต้องใจใหญ่จักหน่อยเพราะสิได้รางวัลใหญ่เด้อค่ะ
<chuckles>
ครับผม
เพราะว่ารางวัลใหญ่สิมักอยู่จั่งซี้
นั่นล่ะต้องเสี่ยง นี่ล่ะเราบ่หยิบจับ แม่ครูว่าคันผู้ใดบ่มีทุนหยิบจับผู้ละใบสองใบ
แม่นค่ะ
เผื่อว่าห่ามันฟลุกห่าเที่ยมันฟลุกอะ
ครับ
บ่ได้รางวัลที่สองก็ได้รางวัลที่สาม ที่สี่ ที่ห้ายังดีเนาะ รางวัลที่ห้าก็สองหมื่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รางวัลที่สี่ก็บ่สี่หมื่นติ
ค่ะ
รางวัลที่สามแปดหมื่นบาทว่า
ครับ
ได้สองใบก็ยื้อเป็นแสนสอง
อืม
คันเราได้ห้าใบก็เป็นสี่แสนแต่ว่าเราก็สิหักแหน่เนาะ
อืมค่ะ ค่ะห้าเปอร์เซ็นต์สองบาทเท่านั้นนะแม่ครู
นี่ล่ะเออ บัดนี้งวดหน้าจั่งว่ากันใหม่ แม่
ค่ะ
ครับผม
ครูขออวยพรให้ เอฟ ซี เด้อค่ะสาธุทั้งใกล้ทั้งไกลที่ร่วมบุญมานำแม่ครู
ครับผม สาธุ
ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ใหญ่เด้อค่ะ ให้ปลดให้แก้หนี้สินได้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แม่ครูขออวยพรให้สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ ให้โชคโชคมั่นมั่นร่ำร่ำรวยรวยซุผู้ซุคนค่ะ สา
ครับ
สาธุ
ธุสาธุ
สาธุสาธุ นี่ก็คือรูปแม่ แม่ครูนะครับ เสี่ยเอกเฮ็ดมาให้แม่ครูนะครับ สวยงามนะครับ แม่
โอ้ยงามงามกับหนึ่งวันวัน
สวยงามเลยครับ
นะมันขึ้นเองไหมค่ะแม่นบ่
ไฟรถคันนี้ไม่ขึ้นเอง
นี่แม่แดงนี่คือเห็นบ่บ่ทันขึ้นรถเดี๋ยวนี้เฮาเฮาเป็นผู้ถ่าย
ไฟตายังเปิดเองหมดเลย
ไปผู้ใดเนี่ยเฮายืนอยู่บัดนี้เอ้ามันยังคือเป็นตาตกใจแท้ถ้าเดี๋ยวเห็นรถใต้ตาแล้วสตาร์ทแล้ว
ไฟรถไฟรถมาแดง
พ่อไปกดเล่นมา
นี่
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับเด้อ
นี่นี่เห็นบ่
เลขรถครับผม
เลขท้ายรถศูนย์เจ็ดหนึ่งสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับศูนย์ ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับเด้อ อย่าลืมไปจับไปหาไว้
เนี่ยถ่ายมันจั่งจั่งใดเนี่ยมันไฟแดงขึ้น
ครับแม่ครูถ่ายไว้อยู่ซื่อไฟรถก็ขึ้นเองนะครับเนาะ
มื้อเช้าสิไปธุระว่าซั่นสิไปวัด วัดวัดเตาไหพอดี
อืม อืม
กำลังสิลงบันไดงวกมารถติดแล้ว <laughs> ไฟขึ้นแล้ว
อ๋อ
กุญแจอยู่นำเจ้าของ กุญแจบ่ได้อยู่รถ
แม่นปู่ขึ้นรถก่อน
ปู่ปู่เลาฟ้าวแล้ว
ว้าวยันประทัน
จั่งใดนั่นน่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็เลยถ่ายไว้
สิ่งมหัศจรรย์นะครับเด้อ
มีบ่ล่ะแม่บาดนี้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ท้ายรถก็ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เออเอาอันนี้ก็ได้อะหาเรามาส่งเนาะหาหามาส่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ครับผม
งวดแรกนี่จ้ะ
บ่แน่รางวัลที่หนึ่งอาจจะอยู่ในหั้นเด้อครับ
งวดเลยมันว่าสิพาไปเบิ่งดูเคยสิไปโอนเงินไปกันนะ
ได้เจ็ดหนึ่งพอดีเลย หนึ่งเจ็ดหนึ่งมีสองใบเนาะแม่เลขชุดสองใบ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง โอ้
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเลขรถปู่
ชุดสองใบนะครับ
ตามช่องเป็นเพียงสื่อกลาง
ประกันไว้
อืม เต็มๆนะครับ
นั่นล่ะ
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดหนึ่งนะครับเด้อ อย่าลืมไปจับไปหาไว้เด้อพี่น้อง เอฟซีครับผม
สองเจ็ด
เราสิได้รวยๆไปนำกันนะครับเนาะ
เจ็ดสองบ่
กดแชร์กดติดตามช่องยิ้มแล้วรวย
สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เป็นบรรยากาศนะครับ
อืม
มีเจ็ดหนึ่งอีกใบ
ตั้งแต่กลุ่มขึ้น
เออ เจ็ดหนึ่ง
ครับเจ็ดหนึ่ง
ได้เจ็ดหนึ่งเอาหกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง แม่ครูจับแล้วครับ หกเจ็ดหนึ่งนะครับ
หมดแล้ว
มันรางวัลมันขอนแล้ว
หนึ่งเจ็ด ไอ้รางวัลขอนแล้วเหลือเหลือ
รางวัลขอน
เด
แต่ตัวเพิ่นแขนแขนเพิ่นสิเอาแขนแขนมาให้
อยู่จะตูเป็นแขน
อืมเลขเสี่ยจวนตัวใดก่อเลาว่าห้าสี่ศูนย์ติ
ห้าสี่ศูนย์มันสุดท้ายมาสิบเก้าไม่ใช่
ห้าสี่ศูนย์ อ
เออ
สิบเก้า
มีแต่
ืม
กับ
หาอันเออแม่ตัว
อืม สิบเก้าปู่ก็บอก
สิบสี่
กับสิบ
อยู่
หาที่ศูนย์ก็มี
สี่
อืมอืม
หวยชุด
อืม
เราแล้วก็มีหาศูนย์สามศูนย์ของเรา
ห้าศูนย์สามศูนย์ ของเสี่ยจวนนะครับ อย่าลืมไปจับไปหาไว้เด้อพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี ครับผม
เศร้านี่เสียงวนกับเป้ามากอยากมาสอนความฝันสู่น้องฟังว่าฝัน
ติ
อืม
ดี แต่ว่าน้องบ่อยู่ครับ
เด้บ้านเลขที่แม่ให้ได้ห้าเจ็ดศูนย์นะ
เออ ห้าเจ็ดศูนย์ ก็เหลือ
ข้างบนยังจงไว้ให้อยู่
ยังขอรออยู่นี่เดี๋ยวมันตามมาแล้วเฮามันก็
เออ
เออ
ไกลคุณแม่เจ็ดศูนย์
ครับอย่าลืมไปจับไปหาไว้เด้อพี่น้องเอฟ
เจ้ามาเลขที่ว่าแบบมึงเนี่ยมึงมาเลขที่เด้อเจ้าเก็บน้ำมาเรื่อยๆ
ซี ครับผม ฝากกดไลก์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
เออ ว่าหั้นเห็นสามสองอยู่เดะแม่เนี่ยๆๆเอา